คำปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า นาย Pongtep Nokkaew ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อพระพักตร์ใต้ฝ่าละอองพระบาท ต่อหน้ากรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณาจารย์ ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักเทิดทูน และจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จักเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ จักบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม จักประกอบสัมมาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จักเคารพนับถือครูอาจารย์ และใช้วิชาความรู้ที่ได้มาจากท่าน ในทางที่ชอบด้วยยุติธรรม จักมุ่งถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ ยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว จักรักษาไว้ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์ แห่งปริญญาโดยเคร่งครัด และจักเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม